สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Roblox AssMax นะครับผม ตอนนี้ก็คือมาเล่น map มันชื่อว่าอะไรวะ Punch simulator หรือเปล่า ไออย่างเท่นะชื่อ map นะ Punch simulator ก็เพิ่งเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะ วันนี้ก็จะมาลองทดสอบดู จากที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็จะมีคนแบบเขายืนต่อยกับหุ่นหุ่นไล่กานะ หุ่นซ้อม เออ ยืนต่อยอยู่เงี้ย เออ มันก็จะเกิดมาเรื่อยๆให้ให้เขาต่อยนะเขาก็พากันต่อยนะครับ เออ แต่ละคนที่ตัวใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย ผมเข้ามาเนี่ยก็เป็นตัวเล็กๆ <laughs> เพราะว่าตัวละครที่เลือกมาด้วยแหละนะ ก็จะมี skill อยู่สาม skill เป็น skill อันนี้ skill อะไรวะ ไม่รู้นะว่าเป็น skill อะไร เดี๋ยวลองลองใช้ดู อ่ะ ปึ๊บ โอ้ skill แบบว่า ออกกำลังกายแบบท่านี้ท่านี้ เออ ออกกำลังกายท่านี้ ส่วน skill สองนี่ก็จะเป็นวิดพื้นอ่า วิดพื้นเอากล้ามแขนอะไรอย่างนี้ โอเค นี่ถ้าเราทำเยอะๆนี่แขนเราก็จะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองรับภารกิจก่อนแล้วกัน รับ quest ก่อนนะครับ quest อะไรวะเนี่ย มี human มี super human เอาเอาเป็นระดับแรกก่อนแล้วกันนะ อ่า human ไหนวะ อันไหนวะ อ๋อทำธรรมดาใช่ปะเอาตัวธรรมดาก่อน อ๋อ เดี๋ยวขอดูก่อน มันอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาตีกันไปหมดแล้วเหรอ Human Master Human Dummy ผมหาไม่เจอว่ะ Mas เอ่อ Human ธรรมดามันมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ เออ มันมันให้ผมฆ่า เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นการใช้หมัดนะครับ ใช้หมัด ลองออกไปตีดูไหมถ้างั้นอ่ะ อ๋อ นี่ไง ไอ้พวก human ธรรมดา น่าน่าจะพวกนี้แหละ นะ เออ มันดูแบบขี้กากขี้กากดี อันนี้บอสเหรอเนี่ย อุ้ย ตีไม่เข้าเลยว่ะ ตีไม่เข้าเลย เดี๋ยวไปต้องไปหาไอ้ human ธรรมดามันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> หา human ธรรมดาไม่เจอ <laughs> อยู่ไหนวะ มันก็ต้องไล่ระดับอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เนี่ยมี super human master human boss human นะครับ ก็ human ธรรมดาก็น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าสามร้อยเนี่ย อ่ะ ซัดมันไป โหต่อยไม่เข้าเลยครับ สามร้อยนี่ต่อยไม่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวหาไอ้พวกที่มันแบบน้อยๆ โอ้สามร้อยนี่คือน้อยสุดแล้วนะ อ๋ออ๋อนู่นนู่นนู่น สามร้อยน้อยสุดแล้ว แต่เราเราต่อยไม่เข้าครับ เราต้องแบบว่า เอ่อ ต้องออกกำลังกายให้แบบ ให้มันแบบสามารถที่จะ ต่อยเข้านะ เออผมขอออกกำลังกายก่อนแล้วกันตอนนี้ โอ้ย ให้ตายสิ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเปิดเปิดช่องแชทก่อน สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามารับชมย้อนหลังในคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีโออนุชิต สุภวิสนะฮะ ผู้ติดตามที่ช่องนี้มันไม่ค่อยมีนะต้องเข้าใจนะเข้าใจกันหน่อย นี่ตีเขาด้วย ตีเขาด้วย <laughs> ขอแจมขอแจม หมัดเรามันหมัดเท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้ว่าต่อยเขาเท่าไหร่เนี่ยลองดูโอ้โหไม่ไม่ได้ไม่ผ่านอ่ะ เราไม่ใช่คนเดียวที่ที่ตีใช่ไหมมันก็เลยไม่ผ่าน ตีทีก็เออประมาณโอ้ยเลือดมันเด้งด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยเลือดมันเด้งด้วย ผมไม่ไหวว่ะต้องแบบต้องมีพลังมากกว่านี้ครับต้องมีพลังมากกว่านี้ โอเคเดี๋ยวฝึก ฝึกพละกำลังก่อน <laughs> ช่องนี้แปดร้อยกว่าคนที่ติดตามเฮ้ย คนติดตามแปดร้อยคนเลยเหรอเจ๋วเลยขอบคุณมากครับนะ ใครที่แบบว่าติดตามช่องผมนะครับ หมัดมันไม่หนักอ่ะมันต้องแบบมาวิดพื้นออกกำลังกายอย่างนี้ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย ซื้อเหรอซื้อแบบ game pass อะไรเงี้ย นะครับ ไข่นี่ก็แพงเกินไข่เนี่ย มันต้องมีไข่แบบว่าไข่ของที่ให้เราซื้อแน่เลย Normal Egg ก็คือ หนึ่งแสน power ก็จะได้มาใช่ปะ ตอนนี้มีสองร้อย power เนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าเราเราจะเพิ่มหรือว่าขาย power ยังไงนะครับ แป๊บนึงอ่ะจัดไป ใส่เลย โอ้โห เชี่ยมันเออ เราลองตีให้ตายสักตัวไหมเผื่อว่าเผื่อเผื่อว่าเราจะได้อะไรนะฮะ เอออีกสองคนก็เก้าร้อยแล้วแปดเก้าแปด เอาใช่เหรอ เฮ้ย จัดไป มุ่งสู่ หนึ่งพัน ผู้ติดตามใช่ไหมครับ Roblox ผมแบบผมไม่ค่อยได้เล่น Roblox เพราะว่าแบบ ผู้ติดตามมัน มันไม่ค่อยมีคนดูนี่แหละเวลามา stream แล้วคนดูไม่ถึงสิบคนน่ะ อืมมันก็เลยแบบไม่มีกำลังใจเล่นนะครับ วันเสาร์ทั้งทีก็เลยเออเดี๋ยวมาลอง stream ดูนี่ก็ถ้าเกิดว่าคนดูไม่ถึงสิบก็น่าน่าจะแบบไม่ได้ stream อีกอ่ะ น่าจะพักไปช่วงหนึ่งเลยอ่ะ นะครับ โอ้โห อืออือเอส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  เลือดมันเด้งนี่แหละปัญหาคือเลือดพวกมันเด้งด้วย จะตายแล้วจะตายแล้วอย่ามาแย่งกันนะเว้ย เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ อือหือเลือดมันเด้งอะดิ เอออ๋อบวกสามร้อย เฮ้ยบ้าน่ะจริงเหรอเนี่ย นี่คือแบบว่าถ้าฆ่าได้ก็บวกสามร้อยเงี้ยเหรอ เฮ้ย ตีให้หน่อยดิ แม่งหมัดหนักว่ะไอ้พวกนี้อ่ะ เฮ้ยตอนนี้เราก็ตีได้แล้วดีใช่ไหม เฮ้ยเอาว่ะเราเริ่มเราเริ่มแบบตีแรงขึ้นแล้วว่ะตอนนี้ว่ะ โอ้ที่ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะครับว่าคือถ้าเราแบบฝึกฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะ ถ้าตีได้ตัวหนึ่งเราเราจะได้สามร้อยโอ้โห แจ๋ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะผมมันแย่งกูอ่ะ โอ้เลยว่าทำยังไงให้ให้แบบว่าฝึก ฝึกร่างกายให้ได้มากกว่านี้วะ อืมเลือดสามพัน เออไม่ได้ เฮ้ยมันเอาสัตว์เลี้ยงมาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ยนายเอาสัตว์เลี้ยงมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยมันมีสัตว์เลี้ยงเต็มเลยอ่ะผมอยากได้บ้างอ่ะ สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปดูสัตว์เลี้ยงก่อน ถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมว่ามันน่าจะช่วยให้เราแบบตีได้ง่ายขึ้นนะเออจริง ถ้ามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยตีง่ายแน่นอน ขอไปดูไอ้แถวนี้ก่อนแล้วกันอ๋อนี่ไงมีร้านขายไข่อยู่ นะครับ ลองไปดูร้านขายไข่ก่อน อืม โอ้โหอันโอ้อันนี้ยี่สิบห้าล้านอันนี้ อันนี้ไม่ไหวครับ อันอันนั้นอันนั้นยี่สิบห้าล้านเหมือนกันยี่สิบห้าล้าน power โอ้แล้วมันเอาไข่มาจากไหนวะเนี่ย ใช่เหรอ แต่เห็นมีมีเต็มมีสามตัวเลยนะมีไข่สามตัวเลยนะ มีใครรู้บ้างว่า ด่านนี้มันเอาไข่ที่ไหนวะเนี่ย นี่ไง หนึ่งแสนน่ะคือเราต้องมีหนึ่งแสนพลังเราถึงจะได้เราถึงจะได้อ่ะ โอ้ โอเคครับผม หนึ่งแสนพลังนะถึงจะได้สัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งนะครับ โหแล้วมีแค่ห้าร้อยอ่ะครับ คิดดูดิ อ่ะ โอเค เออเออเออ โอ้แม่งแม่งแจมอ่ะ แจมกูอ่ะ คนที่มีพลังเยอะอย่างนี้เขาก็มาแย่งได้ดินะ เนี่ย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 ไอเนี่ยแม่งหัวหมอแม่งรอให้กูตีเหลือน้อยๆแล้วแม่งจะมาตีแน่เลย ดูความทุเรศของคนครับไม่ทำอะไรครับ เฮ้ย มันใช่ไหมล่ะ กูว่าใช่แน่เลยผมตีใกล้ตายมันจะมาตีหรือเปล่าเนี่ยอย่านะเว้ย ต้องการพลังมากเลยครับ ถ้าผมตีได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเพิ่มอีกสามร้อยพลังใช่ป่ะ เออโอเค นี่ถ้าเกิดว่าเราเสร็จภารกิจตีเจ็ดตัวมันจะเพิ่มให้พันพันหกเลยนะพันหกนี่ก็แบบทุบสามตัวไอไอตัวสามร้อยทีเดียวตายหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ถ้าอยากขายพลังที่ใช้ต่อยก็ต้อง rebirth เท่านั้น rebirth คือการเริ่มต้นใหม่ใช่ครับผมก็ต้องจัดไปแบบนั้นนะครับ อ่า เฮ้ย speed นี่ก็ แล้วแล้วเราจะเพิ่ม speed ยังไงอะ speed อะ ตอนนี้ speed เราอยู่ที่สิบสองนะครับ speed ค่อนข้างน้อยนะ speed เพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างนี้เหรอถ้าเราถ้าเราออกกำลังกายอะ โห น้อยไปถ้ามีวิธีหา speed ก็ก็คงจะดีอะครับ เอาละครับตอนนี้ผมเริ่มต่อยทีละหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เอออย่างนี้ก็โอเคหน่อยนะ ปัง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 มีใครมีใครแบบว่าต่อยเร็วๆป่ะวะ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เออประมาณนี้ มีออร่าหมัดด้วย ยับ ต่อยไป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 ยิ่งต่อยก็ยิ่งเก่งนะ สองทับเจ็ดละ เออ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งพันแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะทีละสองเปอร์เซ็นต์เวลาต่อยนะเออโอเค อย่างนี้ก็ ค่อยคุ้มค่าหน่อยกับการต่อยนะครับ นั่งขี้ทำไมอ๋อมันเป็นการเอ่อออกกำลังกายเพื่อให้มีความเร็วเพิ่มขึ้นครับ เออมันเป็นท่าไงท่า เป็นท่าในการออกกำลังกาย ชนิดหนึ่ง เองไม่เองไม่เคยออกกำลังกายเหรอเองไม่รู้ถึงท่านี้อ่ะ เนี่ยมันเป็นท่าพื้นฐานเลยนะครับแบบไม่ต้องมีอะไรเลยเนี่ย เนี่ยนั่งออกกำลังกายแบบนี้ ฟึบ ฟึบอันนี้ก็จะเป็นวิดพื้น วิดพื้นเนี่ยทุกคนต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหม แต่เนี่ยมันเป็นมันเป็นท่าแบบว่าให้กล้ามเนื้อเก่งได้ทั่วร่างกายคล้ายๆวิดพื้นวิดพื้นจะได้ส่วนอก อืม ผมจะลองฆ่าให้ได้สักเจ็ดตัวดูนะครับแล้วก็ไปส่งภารกิจก็เออน่าจะน่าจะได้เพิ่มขึ้นมาครับน่าจะได้เพิ่มขึ้นมา สามร้อย เปรี้ยงเปรี้ยงฮะทำไม
นะครับ ผมไม่ติดครับ
เออ โทรไม่ติดดิจะโทรติดได้ไงหรอ
ไม่รู้ว่าเขา
อืม ปิดการโทรเข้า ปึ๊บปับปึ๊บปับฟาดทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเริ่มแรงขึ้นนะเนี่ยทีละ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮ้ยเจ๋งว่า โอเคโอ้โหพลังพลัง สี่พัน แล้วครับ พลัง สี่พัน อย่างเงี้ยต้องจัดกันซะหน่อยว่ากี่หมัดถึงจะตาย เฮ้ยเริ่มแรงขึ้นนะครับเห็นไหม เริ่มแรงขึ้นนะ เอาละทีนี้ไม่มีใครมาแย่งเราได้ละ ก็ต้องใส่กับพวกนี้ก่อนเพราะว่าพวกนี้เนี่ยต้องใส่อีกสักสองสามรอบอะกับพวกนี้ ใครได้ไปเรียนรอดอเรียนทหารวิดพื้นนี่รู้อยู่แล้ว ผมไม่ต้องไปเรียนรอดอก็รู้ใครๆก็รู้วิดพื้นอ่ะวิชาวิชาพละก็รู้แล้วเออ คือไม่ต้องวิชาพละหรอกคือเกิดมาเนี่ยพ่อก็สอนให้วิดพื้นแล้วแหละเออพ่อแม่สอนให้วิดพื้นอายุแบบสามสี่ปีขึ้นไปนะก็สอนกันแล้ว นะครับพื้นฐานเลยมันมันพื้นพื้นอ่ะพื้นพื้นเขาเรียกว่าวิชาพื้นพื้น <laughs> ใช่ไหม โอเค ยินดีด้วยนะครับคนดู stream ของพี่สิบคนแล้วเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยผู้ติดตามแปดร้อยคนดูสิบคน เจ๋งเลยใช่ไหมล่ะเป็นไงแหมสุดยอด ต้องงี้หน่อยดิว่า ช่อง Roblox ก็ มีช่วงหนึ่งผมทุ่มเทกับช่องนี้มากนะแต่ว่าได้รับการตอบรับที่แบบค่อนข้างแย่ก็เลยแบบพักไปช่วงหนึ่ง <laughs> ตอนนี้ลดเหลือแปดแล้วโอ้โห จบเลยนะแบบนี้นะ มันลดลงได้ไงวะเนี่ย สงสัยเล่นไม่สนุกนะเล่นไม่สนุก มันก็เป็นแบบฟาร์มอะครับมันก็เลยอย่างนี้แหละ นะ ชิวๆจบกัน <laughs> แบบฟาร์มก็อย่างนี้แหละก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ แอดครับมีเกม Star Wars แจกใน Epic เขาแจกฟรีนะ อ๋อผมไปเล่นมาแล้วเมื่อวานน่ะถ้าใครดูช่อง AssMax ก็จะรู้นะว่าผมเล่นอยู่ อืมผมเล่นเมื่อวานกับผมเล่นคนเดียวด้วยเมื่อวาน ไม่มีเพื่อนเล่นก็เลยโซโล่ คนเดียว พลังเป็นหมื่นแล้วก็คงจะตีพวกนั้นได้แล้วแหละเออฮะ อ่าไม่เอา ตีตี อีกสองอีกสองเฮ้ยผมเริ่มแบบว่าขึ้นออร่าสีเขียวในตัวเอ้ยมือผมเริ่มมีออร่าสีเขียวแล้วว่า เฮ้ย อย่างได้นะมือขึ้นออร่าสีเขียวครับ superhuman แล้วกัน เออไอสามหมื่นเนี่ยตีเข้าป่ะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเค ถ้างี้ก็ได้ดิเงี้ย Starter Story อะไรวะน่ะ Bully now now เอ้ย อุ้ย อู้ Yes Super Human Dummy นี่แหละครับ โห นี่คือแบบถ้าเราตีตัวนี้ได้เราจะได้สองหมื่นหรอ แต่ว่าต้องตีเก้าตัวนะครับ ตีเก้าตัวได้สองหมื่นเฮ้ยเกินไป นี่ถ้าเกิดว่าได้สองหมื่นนี่ก็รวมๆแล้วเราก็จะมีพลังสี่หมื่นใช่ปะ เฮ้ย แจ๋วเลยนะแบบเนี้ย โอ้โห แอด จี ที เอ จี ที เอ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวสักช่วงบ่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยเนี่ย Super Human Dummy จัดไป โอ้ สองหมื่นสามเอ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่ได้ยินเสียงในเกมวะเนี่ย ก็เปิดเสียงในเกมอยู่นะ แต่ว่ามันมันไม่มีเสียงในการต่อยเหรอ โอ้แย่นะ มันน่าจะมีเสียงในการต่อยแบบผึบผับผึบผับเนี่ยนะผึบผับผึบผับอย่างเงี้ย เสียงแบบเวลาไม่มีเสียงมันรู้สึกขาดอรรถรสมากเลย แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อทำไม กล้องมันขาดครึ่งแบบเนี้ย <laughs> เห็นแล้วใช่ไหม กล้องขาดครึ่งตั้งนานเฮ้ยผมเพิ่งสังเกต ผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ ขอรับพลังสองหมื่น ผมก็จะตีเข้าทีละ เอ่อหกเปอร์เซ็นต์มั้ง ถ้ามีพลังสองหมื่นนะ น่าจะตีเข้าหกเปอร์เซ็นต์ ฟาดไปปุ๊บอับปุ๊บ ออร่าสีเขียวมันมีเปลี่ยนสีป่าวะ น่าจะเอ้ย มันจะขึ้นเป็นสายฟ้านี่ว่ะออร่าหมัดจะกลายเป็นสายฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่า มันสูงขึ้นมานะ มันก็น่าจะเป็นสายฟ้าเลยแหละ ตอนนี้ผมอยู่ในระดับที่อันดับนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดผมอยู่อันดับเจ็ดอ่ะ มีพลังอยู่ประมาณสามหมื่นเฮ้ย มันไม่เรียงตามอันดับนี่หว่า ชื่อเรียงตามนั้นเลย อีกแค่สองตัวผมก็จะได้พลังสองหมื่นแล้ว จัดไป อุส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 เฮ้ย map ฟาร์มผมไม่เล่นนะ ผมไม่ชอบ map ฟาร์มอ่ะโหสุภวิทย์จะให้ผมไปเล่น map ฟาร์มได้ไงกันครับ ผมอยากเล่น map สนุกสนุกที่แบบว่ามันไม่ใช่ map ฟาร์มแบบ อะไรที่ก็ได้ที่ไม่ฟาร์มเกินหนึ่งชั่วโมงอ่ะ เออ อันนั้นนะผมจะ พอรับได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มมีสายฟ้าแล้วว่ะมือเราเริ่มมีแบบว่าสายฟ้าสถิตครับ โอ้โหโอ้โหหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดเป็นไงครับผม ตอนนี้ผมต่อยแรงมากแล้วนะครับหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดหมัดต่อหมัดอะหมัดต่อหมัดอะ โอ้โห สุดยอดไปเลย จิ้มทีเดียวร่วงเป็นไง สุดยอดไหม พับ พึบพับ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  สี่ทับเจ็ดครับผม พึบพับพึบ เอาพลังให้ได้แสนแล้วไปซื้อสัตว์เลี้ยงดีกว่าวะ เนาะ เดี๋ยวลองไปซื้อสัตว์เลี้ยงดูว่ามันเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน มันจะให้พลังอะไรเราได้ สัตว์เลี้ยงนี่น่าจะช่วยได้เยอะครับจริงๆ พอเราผ่านรอบนึงแล้วมันให้ให้เอาแค่เจ็ดตัวเองอ่ะเออน้อยดีนะ ก็ดีครับก็ดีก็ โอเคนะ ตอนตอนนี้มันให้เราฆ่าแค่หกตัวเองอ่ะ ได้ฆ่าหกตัวแล้วได้น้อยลงนี่นะได้แค่หมื่นสี่นะดูดิ แล้วอย่างนี้เราเอาพลังไปขายนี่ก็ก็ได้ใช่ไหม เอาพลังไปขายแสนหนึ่งอ่ะคือพลังสามารถที่จะ ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งอ๋อฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยน่าเกลียดเกิน มาแย่งตัวสุดท้ายอย่างเงี้ยเกินไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทำน่าเกลียดมากเลยอ่ะพวกเนี้ย ไม่ตีเองวะเอานาโนเฮ้ย ดูดิมันแย่งอ่ะโอ้โหแม่งแย่งกูอ่ะ เอากูได้วะ อืม ซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน นี่นมบอลเอก จัดไปหนึ่งตัวปั๊บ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 เฮ้ยหมา ได้หมาหนึ่งตัวครับผมใส่เข้าไป นี่ speed คูณ ศูนย์จุดสอง ไหน <laughs> ได้ หนึ่งจุดศูนย์ห้า เนี่ยนะ แสดงว่าไอ้หมานี่มันไม่ดีหรือเปล่าวะ ฮะ ไม่ตายสิ ได้หมามานะ รับภารกิจตีฮิวแมนดีกว่า เจ็ดตัวได้สองพันเออก็โอเคนะ เจ็ดตัวได้สองพัน ตอนนี้เรามีพลังตั้งสามหมื่นนะครับ ตีพวกนี้จริงๆอาจจะไม่คุ้ม <laughs> แต่ก็ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งแล้วนะเออทำจนได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งอ่ะ อืม โอเค พลังสายฟ้าในหมัดผมมันลดลงไปแล้วตอนเนี้ยมันลดน้อยลงไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดว่าเราฝึกไอ้ skill ไอ้เขาเรียกว่าอะไรความเร็วนะ มันก็ต่อยเร็วขึ้นก็น่าน่าจะดีนะต่อยเร็วขึ้นนะ ไม่รู้ดิ เออมันต่อยเร็วขึ้นจริงนะผมว่าไอ้ความเร็วนี่มันอยู่ตลอดไง ดีดีดี ความเร็วนี่แหละสำคัญ ความเร็วคือสิ่งสำคัญนะนี่เออฝึกความเร็ว ฝึกความอู้ทำไมตัวละครของนาโนมันเท่จังวะ มันเท่เกินตัวละคร ตัวเท่เกินนะ โห มาเป็นยักษ์เลย ยักษ์แดงเลย เอ้ยทำท่าไงวะน่ะทำท่า <laughs> แอดเล่นไม่รอ เอ้ารอได้ไงล่ะครับจังหวะนี้ไม่มีรอแล้วครับจังหวะนี้ครับ นะ รู้สึกว่าไอ้ความเร็วเนี่ยมันจะแบบว่า เรียกว่าอะไรความเร็วมันแบบ มันขายไม่ได้อะความเร็วคือถ้าใครมีความเร็วคือดีอะมันความเร็วมันขายไม่ได้อะเนอะ อืม สวัสดีบอยชาแนลครับผมนะ จัดไปครับ บอยชาแนล ชิวๆนะครับ สัตว์เลี้ยงมันเพิ่มอะไรตัวนี้ศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าโอ้ยอย่างกังอ่ะสัตว์เลี้ยงคูณศูนย์จุดสองห้า ได้มากกว่า ถ้าไอไอเอาจริงคูณสักหนึ่งก็ยังโอเคอ่ะ นี่คูณศูนย์จุดสองห้า แย่มาก นี่นี่นี่ตีมัน ตีสิบตัวได้สามหมื่นก็เอาสิ เอ้ยได้สามพันเจ็ดว่ะมันมันคูณมาแบบว่าเอ้ยมันคูณให้อยู่นี่หว่า จากสามพันได้ได้เพิ่มมาอีกเจ็ดร้อยเป็นแบบโบนัสอะไรเงี้ยเออไอสัตว์เลี้ยงนี่ได้นะสัตว์เลี้ยงนี่มันเทรดให้กันได้ไหม ฮะ แล้วเผื่อผมไม่ใช่แล้วผมจะได้ให้กับน้องๆที่แบบมาเล่นทีหลังอะไรเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีไอ้มดแดงครับผมคำขาวโพ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมไปซื้อสัตว์เลี้ยงมาอีกนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมีพลังครบหนึ่งแสนก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะ ตอนนี้เราเก็บพลังอยู่ ปักปัก นาโนเองตีตัวนี้อ่ะ เองตีตัวนี้ให้ตายดิ ตีตายได้เปล่าอ่ะ โอ้เลือดมันเด้งอ่ะเองโอ้เองจะตีตายไหมเนี่ยชาตินี้อ่ะ มานี่มานี่เองมาตีตัวนี้ก่อนตีตัวนี้ก่อน <laughs> รับภารกิจมารับภารกิจอันแรกมานะ เนี่ยเองรับภารกิจไอ้ฮิวแมนมาแล้วเองก็มาตีตัวนี้ พี่จะตีให้ตีไว้ให้เออเนี่ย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 ตีไว้ให้เอาเอาเลย เอาใส่ให้หนึ่งหมัดเนี่ย โอ้ยที่พี่ถ้าเกิดว่าพี่พลังเกินห้าหมื่นนี่พี่พี่โหดแล้วนะเองช่วยเองไม่ได้แล้วนะถ้าพลังโหดเกินเนี่ยตอนนี้แบบยังพอช่วยกันได้นะตอนนี้ เออ เอา ตอนนี้ยังพอช่วยกันได้หลังๆจะช่วยไม่ได้แล้วนะ <laughs> เอาไปจัดไป จัดไป ชิวๆนะชิวๆชิวๆเสร็จยัง quest อ่ะ อ๋อ quest เสร็จยัง quest เสร็จก็ไปรับมาใหม่นะ เอฟ ซี เฮ้ยอะไรกันอุ้ยใครครับเนี่ย ไปซื้อสัตว์เลี้ยงอีกเออ เดี๋ยวรอรอรอเงินก่อน โอ้ช่วยไม่ได้แล้วต่อยทีเดียวตายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอพี่จะมาช่วยตัวนี้แล้วกันเพราะตัวนี้ได้เยอะตัวนี้ได้สามพันนะ แล้วพี่จะต่อยให้มันเหลือน้อยๆแล้วเองก็ ลัดช็อตไปแบบโป๊ะเดียวอย่างเงี้ยเองได้พลังสามพันเลยนะ หัว หัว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 เนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นาโนนาโนมาตัวนี้ตัวนี้นี่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ นี่เนี่ยสองเปอร์เซ็นต์เนี่ย เออนั่นแหละได้สามพันโอ้ทีเดียวนะสามพันนะ มันจะตีให้ได้ไหมล่ะ เออนี่แหละเออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้ยไอ้นี่แม่งแย่งว่ะโหอะไรวะ แม่งแย่งอะ อย่าตีอย่าตีอย่าตีเดี๋ยวตีให้มันเหลือน้อยๆไม่ได้ เออนี่แหละนี่แหละเอาเลยเลย เดี๋ยวขอเอาให้ครบสิบตัวก่อนแล้วกันนะ กู เอฟ ซี มึงกูไงสุภวิทย์อุ้ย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  อุ้ย กู เอฟ ซี มึงคำนี้ <laughs> โอ้มันก็โหดเกิน เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่โหดอย่างเงี้ยครับ เอฟ ซี ครับ โหดเกินไปนะครับ เดี๋ยวขอสามหมื่นก่อนนะเดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อน อุ้ยอะไร <laughs> เฮ้ยพลังหนึ่งแสนละเดี๋ยวไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ อู้ มันได้นะ จัดไป ไม่เอาหมานะขอกระต่ายได้ปะโอ้โหให้ตายเถอะทุเรศจริงๆเลย อะไรกันเนี่ยให้แต่หมาโถเอ้ยอยากจะได้ตัวอื่นบ้างอ่ะ ให้หมาแบบนี้ก็แย่ดิวะ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอพักไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม พอดีว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับเดี๋ยวมาเล่นใหม่แล้วกันนะไปเจอกันครับบ๊ายบาย ผมมามาสั้นมากนะนี่ว่าจะเอาสักสัตว์เลี้ยงสักสาม